ร้านกระเพาะปลาเยาวราชร้านนี้อยู่ที่ตลาดน้ำโท้ง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่เตรียมจะปิดร้านในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ เนื่องจากขายไม่ได้จนไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้าน จนกระทั่งมีลูกค้ามาช่วยแชร์เรื่องราวของคุณตาวัย 83 ปี เจ้าของร้านในโลกโซเชียล ทำให้มีลูกค้าต่างพากันเข้ามาอุดหนุน เพื่อเป็นกำลังใจให้สามารถเปิดกิจการต่อไป นายสมศักดิ์พิชิตพันธ์อายุ 83 ปี เจ้าของร้านเปิดเผยว่าเคยเป็นพนักงานร้านขายอาหารอยู่ย่านเยาวราช ด้วยความที่เป็นคนจีนจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาในการทำอาหารจีนแต้จิ๋วอย่างกระเพาะปลาและหูฉลามติดตัวมาก่อนย้ายมาทำงานด้านการท่องเที่ยว เพราะสื่อสารภาษาจีนได้ แต่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จึงออกมาเปิดร้านอาหารใกล้บ้านภรรยาซึ่งเป็นคนเชียงใหม่
เราบอก เราติดค่าเช่าเขา
อืมครับ
เดือนสุดท้ายเลยก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ครับ
เหมือนอันนี้เขามีหน่อ
ก็คืออยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม้
คุณตาสมศักดิ์เล่าว่าได้มาปักหลักที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดร้านกระเพาะปลาสูตรเยาวราชได้ประมาณ 9 เดือน แต่มีลูกค้าน้อยมากทำให้แทบจะไม่มีรายได้ จนติดค้างค่าเช่าเดือนละ 3,500 บาท เป็นเวลา 2 เดือน ทำให้ต้องตัดสินใจเตรียมปิดร้านในสิ้นเดือนนี้ เพราะขาดทุนขายได้เพียงวันละไม่ถึง 10 ถ้วย แต่ล่าสุดมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนและสอบถาม จึงเล่าให้ฟังและยังได้เหมาอาหารเป็นเงิน 3,000 บาท และนำเรื่องราวไปโพสต์ในโซเชียล ทำให้มีลูกค้าตามมาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก
คล้ายๆพลิกชีวิตนะ
อืม
วันที่ทำออกมาเมื่อวานเหมือนวันซืนเนี่ยหมดหม้อเลย
ครับ
นะก็เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้เพิ่มมากขึ้น นะตอนนี้ก็มีลูกค้ามาสั่งจอง
อืม อ๋อแล้วเขาก็มีคนมาเหมาบ้างอ๋อ
ไปทำบุญมั่งอะไรมั่งเหมาไปอะไรนี่นะ
ครับ
เนี่ยวันนี้ก็มีเจ้าหนึ่ง50 ถุงยังไม่มาเอา
อืม
คุณตาสมศักดิ์ยังบอกอีกด้วยว่าถือว่าเป็นการพลิกชีวิตอีกครั้งหนึ่งของตนเองและครอบครัว เพราะตอนแรกท้อมากและคิดว่าจะต้องปิดร้านไป โดยไม่รู้ว่าจะไปหารายได้จากไหน เพราะสาเหตุที่ต้องมาเปิดร้านก็เพราะมีรถมือติดตัว และยังพอมีแรงที่จะหารายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว ซึ่งหลายวันมานี้ขายกระเพาะปลาได้หมด ทำให้มีกำลังใจในการทำร้านต่อ และเริ่มมีทุนที่จะต่อยอดอาหารที่ตัวเองถนัดอย่างปอเปี๊ยะสดและอีกหลายเมนู และยืนยันว่าจะทำร้านต่อไป แม้จะอยู่ในวัย 83 ปี
ความรู้สึกก็มันแบบว่า ดีใจที่ว่าเราได้ พบคนที่ใจบุญมาช่วย
ครับ
ให้เรา ชุบชีวิตเรา
อืม
ง่ายๆนะเปลี่ยนชะตาชีวิตเลยเนี่ย
ครับ
ด้านนางสุธาสินีจันสาลูกค้าที่ได้มาอุดหนุนกระเพาะปลากล่าวว่าได้ติดตามมาจากรายการแชร์ในโซเชียลมีเดียและได้อ่านเรื่องราวของคุณตาจึงอยากมาอุดหนุนช่วยเหลือด้วยคุณตาอายุ 83 ปี จึงอยากให้ตามีกำลังใจในการต่อสู้ จึงอยากเป็นพลังเล็กๆในการช่วยเหลือตาและอยากให้ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆเพราะกระเพาะปลาอร่อยและหาทานอาหารสูตรดั้งเดิมจากเยาวราชได้ยากแล้วในจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
พอดีอยู่ในกลุ่มแอดมินหมีที่เป็นกลุ่มหาอาหารนะคะใช่แล้วก็เข้าไปแชร์มาจากตรงนั้นค่ะ
อ๋อเข้าไปแชร์ในนั้นเหรอครับ อ๋อ
เห็นคุณตาเราก็อ่านเนาะแล้วก็ แล้วใกล้บ้านเราด้วยเราก็เลยแบบอยากมาอุดหนุนอยากต่อยอดให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยมาอุดหนุนค่ะคือจริงๆเห็นความรู้สึกตั้งแต่ยังไม่เห็นก่อนเมื่อคืนอ่านเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็พอมาเห็นก็แบบ ในวัยอายุเท่านี้ค่ะ แล้วก็
ครับ
ยังทำกันอยู่เงี้ยก็เลยแบบมีใจที่อยากจะช่วยอยากให้เขาไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้านนายวรกรแสงสุพลเจ้าของร้านลองมองคาเฟ่กล่าวว่าตนเองตั้งใจจะแวะเข้าไปซื้ออาหารในตลาดตามปกติแต่ไปเห็นตายายคู่หนึ่งนั่งรอลูกค้าอยู่ในร้านโดยไม่มีลูกค้าเลยจึงอยากเข้าไปช่วยอุดหนุนเพราะตนเองก็เปิดร้านอาหารเข้าใจถึงสถานการณ์นี้ดีจึงสั่งกระเพาะปลาไป10ถุงพอจะจ่ายเงินให้ผ่านการโอนแต่คุณตาทำไม่เป็นเลยให้ตนทำให้จึงได้รู้ว่าบัญชีเหลือเงินไม่มากและคุณตายังบอกอีกด้วยว่าจะปิดร้านในสิ้นเดือนนี้ตนจึงเปลี่ยนใจขอเหมาคุณตาด้วยเงิน 3,000 บาท จากนั้นจึงได้นำเรื่องราวไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง แชร์เรื่องราวให้คนเข้าไปช่วยอุดหนุน แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาแชร์โพสต์ของตัวเอง และช่วยกันไปติดตามอุดหนุนคุณตากันเป็นจำนวนมากนายวรกรกล่าวอีกด้วยว่ารู้สึกดีใจมากเพราะรสชาติกระเพาะปลาอร่อย แม้ว่าคุณตาจะอายุมากแล้ว แต่ไม่ได้อยู่เฉยๆยังลุกขึ้นมาทำมาหากิน เพียงแต่ขาดการประชาสัมพันธ์ ซึ่งต้องขอขอบคุณชาวเชียงใหม่หลายๆคนที่เข้าไปอุดหนุน จนทำให้คุณตามีกำลังใจเปิดร้านต่อไป
ผมดีใจแทนแกมากเลยนะครับ เอาจริง ๆ แล้วผมเคยผ่านจุดนั้นมาครับ ผมก็เป็นอย่างที่ผมบอกไป ผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกัน ช่วงที่ผ่านมาผมก็เจอผลกระทบจากโควิดเยอะครับ บางทีก็ ไม่ได้ขายของเหมือนกันเนี่ยแล้วคือแต่ว่ายังไงผมก็อายุยังน้อย ผมยังมีแรงสู้ต่อ ผมยังมีแรงที่จะแบบขับเคลื่อนธุรกิจผมไปได้ แต่สำหรับคุณตาแล้วเนี่ย คือผมว่า อาหารแกอร่อยครับ แต่ยังแบบว่ายังขาดการโปรโมทหรือว่าบางท่านยังไม่ทราบว่า มีกระเพาะปลาที่อร่อยอย่างเงี้ยขายอยู่ตรงนี้เงี้ยครับ การที่ โซเชียลต่างๆ ได้เข้ามาช่วยหรือว่าได้โปรโมทให้แก ผมว่าแกน่าจะแบบ มีคนอุดหนุนแกเยอะขึ้นครับ ชีวิตแกน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับผมครับ ผมก็ได้แต่หวังประมาณนี้ครับผม